ศาลนัดตรวจสอบพยานและสอบคำให้การเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็เลื่อนครับพอดีว่ามีจำเลยหนึ่งที่ต้องมา สอบด้วยเนี่ยคือเหมือนกับไม่ได้รับหมายนะครับก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อน ครับก็คือต้องไปนู่นนะเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันที่22
ก็คือวันนี้สรุปแล้ววันนี้ได้ทำอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆต้องมา สอบคำให้การจำเลยนะครับแล้วก็มาเตรียมความพร้อม ในการกำหนดคดีนี้นะฮะปรากฏว่าก็อย่างที่บอกไปครับว่าก็เลยสุดท้ายแล้วเนี่ยมีจำเลยท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ต่างประเทศอยู่ที่อเมริกายังเดินทางมาไม่ได้เพราะติดโควิด -19 ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะส่งหมายไปแล้วก็ปรากฏว่าก็ ยังไม่ได้รับนะฮะหมายตีกลับมาก็เลยต้องมีการเลื่อนไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าสอบต้องสอบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าในส่วนพยานหลักฐานที่เราเตรียมมาวันนี้ค่ะพี่หนุ่มมันมีอะไรบ้างอะคะ
วันนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้พยานหลักฐานอะไรนะครับ ก็รอขึ้นไปในชั้น สืบ นะครับก็ถึงจะเอาหลักฐานเอาพยานต่างๆนานาซึ่งเราก็ค่อนข้างจะ มั่นใจนะครับเพราะว่าตัวเราเองก็มั่นใจว่าเราไม่ได้หมิ่นประมาทใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแต่เหมือนว่าศาลจะให้ไกล่เกลี่ยกันนะครับ
ครับคือตรงนี้ก็แล้วแต่ทางดุลพินิจของศาลนะครับแล้วก็แล้วแต่ทางฝั่งของดร.เซปิงนะครับ
มีการพูดคุยยังไงบ้างครับ
ได้มีโอกาส
ฮะ
ตอนที่เผชิญหน้ากับดรเซปิงมีการพูดคุยอะไรกัน
ไม่ได้คุยเลยครับผมไม่ได้พูดคุยกับดร.เซปิงผมเจอแกผมก็ยกมือไหว้แกนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอย่างรายการโหนกระแสเนี่ยมันเป็นรายการเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนจริงๆ เราไม่เคยจำกัดจำเขี่ยที่จะเข้าข้างไหนหรืออะไรยังไงนะฮะคือคนที่เขาเดือดร้อนเขาก็มาร้องว่าเขาเป็นผู้เสียหายเราก็ ทีมงานเขาก็เป็นคนคัดเลือกให้เข้ามามีการพูดคุยกันนะครับแล้วตัว ผมเองผมก็นั่งสัมภาษณ์อย่างที่ทุกๆครั้งนะฮะ ตอนจบรายการเราก็บอกว่ายินดีที่จะให้คู่กรณีเนี่ยได้เข้ามาชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นมันก็มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน
คือก่อนที่จะขึ้นศาลนะคะเราก็จะบอกว่าวันนี้จะมีโอกาสเจอพี่หนุ่มอยากเห็นแววตาอยากเห็นความสำนึก ตรงนี้เรารู้สึกยังไงคะกับคำพูดแบบเนี้ย
อ๋อก็ไม่เป็นไรหรอกครับคือถ้าพูดถึงเรื่องแววตาก็
ได้สบตากันไหมคะพี่
มองผมก็สวัสดียกมือสวัสดีแกคือก็ผมก็ไม่มีประเด็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วส่วนเรื่องของสำนึกหรือไม่สำนึกผมว่า ผมก็ยังยืนยันว่าผมเองไม่ได้หมิ่นประมาทเพราะผมเองเนี่ยไม่เคย เกลียดชังหรือผมไม่เคยรู้จักดร.เซปิงอ่ะ แล้วผมจะไปหมิ่นประมาทแกทำไมอ่ะ คืออยากจะให้ลองกลับไปดูใน บริบทของเนื้อรายการในวันนั้นว่าผมมีคำพูดคำไหนที่มันนอกกรอบจนกระทั่งไปหมิ่นประมาทกันหรือเปล่าผมมั่นใจผมไม่มี
ในส่วนตัวเขาก็บอกเขาก็มั่นใจเหมือนกันนะคะ
เป็นธรรมดาแหละครับคนที่มีคดีฟ้องร้องกันต่างฝ่ายต่างก็ต้องมั่นใจ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
แต่เขาก็เปิดช่องว่าก็ไกล่เกลี่ยได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเราอยากไกล่เกลี่ยไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ทางดร.เซปิงเลยคือผมก็ ยังไงก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วผมเองก็พูดตรงๆผมก็ไม่เป็นคนที่ไม่ชอบค้าความ นะฮะก็ถ้าคิดว่าดร.เซปิงคิดว่าต้องการจะคุยก็แจ้งผมมาเลยว่าโอเคมาคุยกันไหมผมก็คุย มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเรายอมขอโทษ
กับจำนวนเงิน
ครับ
ผ่านสื่อบนเงื่อนไขว่าพี่หนุ่มต้องขอโทษผ่านสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะยอมรับคำขอโทษนั้น มองเรื่องนี้ยังไงคะเราจะยอมขอโทษเขาไหมหรือว่าเราก็
คือเรื่องของการขอโทษอ่ะอย่าว่าแต่ขอโทษเลยนะสมมุติถ้าเกิดผมผิดจริงๆอ่ะ ผมยกมือขอโทษทุกคนได้หมดอยู่แล้ว แต่อะไรที่เกิดว่าเราไม่ได้ผิดอ่ะเราก็ต้องยืนยันว่าเราไม่ได้ผิดจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมของ อยากจะมาออกรายการผมก็ยินดีนะผมไม่เคยปิดกั้นผมมีการบอกอยู่แล้วว่ามาออกรายการเลยจะได้ฟังทั้งสองมุมเท่านั้นเองฮะ
แต่ว่านี่เป็นการเปิดโอกาสให้ดร.สปิงมาออกรายการพี่หนุ่มได้ด้วยใช่ไหมคะในกรณีนี้
จำนวนเงิน 5
ยินดีครับเราเปิดโอกาสมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะมาเปิดวันนี้นะเราเปิดตั้งแต่วันที่คู่กรณีของเขามาออกรายการเราก็บอกรายการอยู่แล้วว่า ขอเชิญมาออกเลยนะจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในฝั่งของเขา
ครับ
แล้วเขามีติดต่อมาหรือยังคะว่าขอมาออกรายการชี้แจงในฝั่งของเขาบ้าง
หมายถึงในตอนนู้นหรือตอนนี้
คุณปัจจุบันก็ได้ค่ะล่าสุด
ปัจจุบันยังไม่มีครับแต่เมื่อตอนนั้นนะเคยมี วันนั้นที่ติดต่อมาเนี่ยติดต่อมาบอกว่าจะมาออกรายการเราก็ขอข้อมูลไปว่าโอเคเดี๋ยวจะให้มาออกรายการนะปรากฏผ่านไปแค่2 วัน ก็ มาฟ้องเลยผมก็เลยงงๆอยู่ว่าอ้าวแล้ว ยังไง <laughs> ผมก็ไม่รู้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้ามาออกรายการมันจะมีความเป็นกลางไหมคะในเมื่อเราเป็นคู่กรณีกัน
หมดแล้วครับ
อะไรนะครับ
ถ้ามาออกรายการพี่หนุ่มมันจะมีความเป็นกลางไหมถ้าเป็นคู่กรณีกัน
โอ้ผมเป็นกลางอยู่แล้วฮะคือเรื่องนี้ผมไม่ติดอยู่แล้วเพราะผมยืนยันว่าผมไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เกลียดชังหรือรู้จักหรือไม่ชอบดร.เซปิงผมเจอหน้าแกผมก็ยกมือไหว้ ถ้าผมรู้สึกผมไม่บริสุทธิ์ใจผมคงจะแบบเมินหน้าหนีหรือว่าผมคงไม่เอาอ่ะ
กับจำนวนเงิน50 ล้านที่เขาฟ้องแพ่งพี่หนุ่มรู้สึกว่ามันสมควรกับความเสียหายที่เขามองว่าทำลายชื่อเสียงเขาไหม
อันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าต้องไปดูในกระบวนการของทางชั้นศาลนะฮะ
เดี๋ยวบรรยากาศอะไรต่างๆผมว่าต้องรอ22
ช่วงท้ายศาล
กุมภาพันธ์
เนี่ยช่วงท้ายเห็นศาลได้เรียกทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยไปพูดคุยเนี่ยศาลได้กำชับหรือว่าได้ทำความเข้าใจยังไงบ้างครับ
ศาลแค่ อยากให้เจรจากันนะครับ เพราะว่าคดีต่อที่ยังไม่สืบการเจรจาก็เป็นผลดีที่สุดทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วแต่ทั้งหมดดู 22 กุมภานะครับกระบวนการทั้งหมดจะไป
ครับ
22 กุมภาอีกทีหนึ่งในวันนี้ก็คงจะเป็นแค่เรื่องของการมาตามกระบวนการก่อน นะครับ วันนั้นเดี๋ยวพี่ๆนักข่าวคงได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเยอะ นะครับ
คุณทนายค่ะแนวทางการสู้คดีของพี่หนุ่มค่ะหลังจากนี้
ยังไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันครับ เพราะว่าแนวทางมันมีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องเกรงใจศาลนิดนึงเวลาจะพูดอะไรไป
ครับ
นะครับ
ถามย้ำพี่หนุ่มอีกนิดนึงที่บอกว่าไม่รู้สึกผิดก็เลยไม่ขอโทษนี่คือย้ำว่ายังไงถ้าตัวเองจะไม่ขอโทษอยู่แล้ว
คือเดี๋ยวนะฮะอย่าใช้คำว่าไม่รู้สึกผิดเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า
เพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ตัวเองทำผิดไง
คือในมุมของผมผมว่า ไม่ อย่าใช้คำว่าไม่ผิดหรือไม่ผิดแต่ใช้คำว่าผมไม่ได้หมิ่นประมาทดีกว่า ผมยืนยันผมไม่ได้หมิ่นประมาทนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า ประเด็นมันมีที่มาที่ไปแล้วกันเอาไว้เดี๋ยวรอดูบนชั้นศาลแล้วกันผมก็ค่อนข้างจะมีหลักฐานทุกอย่างที่มันชัดเจนนะฮะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณ
ครับ
นะครับ
มากนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ